สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ1คันนะครับเป็นรุ่นกระบะ 4 ประตูนะครับรุ่นสปอร์ต 4 Wheel ด้วยนะครับ ราคาคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่1,059,000 บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถแถมฟรีชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้เลยและที่สำคัญดอกเบี้ยต่ำด้วยนะครับ ก็สำหรับคันนี้เนี่ยเตรียมตัวที่จะไปส่งลูกค้าแถวจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าด้วยแคมเปญพิเศษที่ผมจัดให้นะวันนี้นะฮะการตกแต่งขึ้นมาแล้วสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซีนะครับมาพร้อมกับ 170 แรงม้านะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด คันนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนตัวกระจังด้านหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับพร้อมไฟ LED 3 ดวง ตัวอักษร Ford ก็สามารถทำสีเป็นแบบสี two-tone แบบคันนี้หรือว่าทำสี ล้วนก็ได้นะครับ สำหรับรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะได้ไฟหน้าที่เป็น LED Multi Reflector นะครับพร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกที่จะเป็น LED เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมตัวครอบไฟหน้าสีดำให้กับลูกค้านะครับทำให้ไฟด้านหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ สำหรับรุ่นสปอร์ตเนี่ยด้านหน้ากันชนเนี่ยก็จะเป็นตัวสีกาไฟตัดกับตัวพื้นผิวของสีตัวรถนะครับ คันนี้จะเป็นขาวสว่างนะครับ ไม่มีบวกราคาเพิ่ม สำหรับด้านล่างนะครับมีห่วงลากจูงให้นะครับ2จุดนะครับซ้ายและขวานะครับ ซึ่งแตกต่างกับรุ่น XLT นะครับถ้ารุ่น XLT จะมีกันห่วงลากจูงแค่จุดเดียวนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับก็จะมีการติดตั้งตัว ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดนะครับเพื่อรับกับล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับอย่างคันนี้เปลี่ยนเป็นแม็ก 18 นะครับลายดอกไม้ขีดแดงนะครับพร้อมยางซูแม็กนะครับ ลายหน้ายางก็จะดุนะครับตัวสเปคยางเนี่ยก็จะเป็น 265 60 R18 สำหรับด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะมีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างให้กับคุณลูกค้านะครับ ตัวสติกเกอร์มีแบบมีลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะครับ มีติด บันไดข้างมีมาจากโรงงานพร้อมนะครับ เป็นบันไดที่มาพร้อมกับร่องระบายน้ำขนาดใหญ่นะครับ ป้องกันการลื่นแล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ยเหยียบได้เต็มฝ่าเท้าเลยนะครับ รองรับน้ำหนักได้เกือบ 80 กิโลนะครับต่อข้าง มีติดตั้งเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ ตัวมือจับจะเป็นสีกาไฟเช่นเดียวกันนะครับ ระบบเปิดปิดประตูเนี่ยจะเป็นระบบ Smart Entry นะครับ ก็คืออยู่รัศมีของตัวรถเราดึงเปิดประตูได้เลยนะครับ ถ้าเรามีกุญแจอยู่ข้างรถ สำหรับการล็อกก็กด Touch Pad ตัวนี้เพื่อล็อกรถได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องเสียเวลากดจากรีโมท กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วก็ทำเป็นสีกาไฟเช่นเดียวกันนะครับ ตัดกับพื้นผิวของตัวรถ ติดตั้งฟิล์มเซรามิก มีติดตั้งกันสาดให้กับคุณลูกค้านะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ คันนี้ก็จะมีตัวไฟท้าย LED เห็นสว่างได้ชัดนะครับ แล้วก็ฝาท้ายจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับ อยู่บริเวณปลาย ฝากระบะท้าย พร้อมกล้องมองหลัง และมีตัวอักษรตัว 4 Wheel ชัดเจน ตัวไฟท้ายเนี่ยเรามีการติดตั้งตัวเข้าไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มมิติให้กับไฟท้าย นอกเหนือจาก LED ที่ เด่นและสวยงามแล้วก็จะมีตัวเข้าไฟท้ายเนี่ยที่จะทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น สำหรับคันนี้มีติดตั้งตัวโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในกรณีที่เราเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ เดิมตัวรถจะยังไม่มีตัวโช้คฝากระโปรงหน้านะครับ คันนี้ก็เพิ่มเติมตัวโช้คฝากระโปรงหน้าให้ ทำให้เวลาเราเปิดเนี่ยจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยฝากระโปรงหนักด้วยนะครับ เวลาเราเปิดแต่ละทีเนี่ยก็ใช้ออกแรงพอสมควรเลย ครับสำหรับภายในนะครับ ได้เบาะหนังดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นเบาะหนังแล้วแล้วก็สกรีนคำว่าสปอร์ตอยู่ที่ตัวเนื้อเบาะนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ เรียบร้อย ทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ สำหรับตัวภายในคอนโซลก็จะมีการตกแต่งคอนโซลกลางเป็นสีดำเงานะครับ มีระบบ Push Start มาแล้วนะครับ มีไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะมี multifunction ที่พวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Cruise Control บังคับเครื่องเสียงหรือว่าปรับ อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ ได้เลยนะครับ สำหรับเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นจอสีขนาด 8 นิ้วนะครับ และจอกลางจะเป็นจอสีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนขนาด 10.1 นิ้ว เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับเผื่อเราสั่งสตาร์ทรถล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับ เมนูภาษาไทยแล้วนะครับ มี wireless charge มาพร้อมนะครับ หรือว่ากรณีที่ลูกค้าโทรศัพท์ไม่รองรับ wireless charge ก็ชาร์จเหมือนเดิมได้เลยนะครับ มีทั้ง USB และ USB-C มีปุ่มปรับ 4 Wheel นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เพียงแค่กดปุ่มนะครับ2 High ไป 4 High 4 High ไป 4 Low ปรับได้เลยนะครับ เป็น Shift on the fly นะครับ ปรับจาก2 High ไป 4 High ไม่ต้องหยุดรถนะครับ และ 4 High ไป 4 Low ก็หยุดรถเข้าเกียร์ว่างนิดหนึ่งนะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ สำหรับตัวปุ่มปรับตัว 4 Wheel เนี่ยครับ ก็จะมีโหมดในการขับเคลื่อนนะครับ โดยก็จะมีทั้งโหมดปกตินะครับ โหมดประหยัดนะครับ ลากหรือพ่วงนะครับ แล้วก็ถนนลื่น โหมดร่องหรือโคลนหรือเป็นแบบร่องนะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับ เป็นโหมดพื้นทรายนะครับ เราสามารถหมุนปรับตัวนี้โดยที่ระบบก็จะคำนวณตัวอัตราเร่งให้นะครับ การล็อกเฟืองท้ายให้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป กดจาก 4 Wheel ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการ ใช้งานโหมดการขับขี่ที่คล่องตัวแล้วก็สะดวกสบายนะครับ สำหรับรุ่น 4 Wheel นะครับ ระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับ ก็ ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ นอกเหนือจากระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วเนี่ย ก็ยังมีพวกระบบ diff lock นะครับ ล็อกเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยลงทางลาดชันให้ด้วยนะครับ กรณีที่เราใช้ปุ่มนี้เราไม่ต้องเวลาเราลงทางลาดชัน เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ ระบบเบรกกับระบบเครื่องยนต์จะหน่วงความเร็วไว้ให้เลยนะครับ เราแค่บังคับพวงมาลัยนะครับ และเมื่อผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้วก็กดมันออกหรือว่าเหยียบคันเร่งตามไปได้เลยนะครับ ระบบก็จะปลดให้โดยอัตโนมัติ ส่วนระบบป้องกันการลื่นไถลขณะอยู่ทางลาดชันก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ สำหรับที่นั่งตอน 2 นะครับ ก็จะมีแอร์ปรับอากาศมาให้พร้อมนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ นะครับ เป็นแบบ 12 โวลต์ ที่นั่งตอน2กว้างไม่อึดอัดนะครับสูงโปร่ง ครับจบแล้วนะครับกับรุ่นกระบะ 4 ประตูสปอร์ตนะครับ 4 wheel 6 speed นะครับเกียร์ออโต้คุณลูกค้าท่านไหนสนใจแคมเปญพิเศษที่ผมนำเสนอให้นะวันนี้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญเพิ่มเติมได้ที่ผมนะครับ ประสิทธิ์นะครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ